สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาสาธิตการเชื่อมต่อนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบความร้อนนะครับ กับตัวอุปกรณ์ iOS นะครับจะเป็น iPad นะครับในคลิปนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยตัวเครื่องพิมพ์นะครับ เราจะต้องใช้เป็นสายนะครับ USB to C นะครับ หน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นหัว USB นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C นะครับ ก็คือตามอุปกรณ์ iPad ที่ลูกค้าใช้เลยนะครับ วิธีการต่อนะครับ หัว USB เนี่ยด้าน USB เนี่ยจะต่อไปที่ด้านหลังเครื่องพิมพ์นะครับ มันจะมีพอร์ต USB ให้อยู่นะครับ เราก็เสียบเข้าไป แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเสียบที่อุปกรณ์ iPad ของเรานะครับ หลังเสียบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่กระดาษนะครับใบเสร็จนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับขนาด 80 นะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็เราก็หงายขึ้นมาเลยนะครับ ใส่รุ่นนี้เนี่ยใส่แบบหงายนะครับ ปิดลงไปนะครับ ให้มันเสียงดังกึกนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เราจะ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปที่ตัวโปรแกรม POSPOS ของเรานะครับ ปุ๊บ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตั้งค่าในตัวโปรแกรมนะครับ กับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่เราเชื่อมต่อเอาไว้นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีไอคอนด้านขวาล่างนะครับ ให้เรามาที่ตัวไอคอนเครื่องพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับปุ๊บกดเข้ามา แล้วมันก็จะมีให้ตั้งค่านะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ยก็จะมี ดังนี้เลยนะครับ ขนาดนะครับ ขนาด 58 เนี่ย อันนี้เราต้องปรับนะครับเป็น 80 นะครับที่เราใช้งาน เพราะว่าเครื่องพิมพ์ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นขนาด 80 มม. นะครับ ก็ปรับตรงนี้เป็น 80 นะครับ แล้วก็ เลือกเครื่องพิมพ์ที่ต้องการเชื่อมต่อนะครับ รุ่นที่เราเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นรุ่น Star นะครับ ยี่ห้อ Star เราก็มาที่ช่อง Star แล้วเราก็กดค้นหานะครับ วิธีการเชื่อมต่อของเราจะเป็นแบบ USB นะครับ กดที่ USB จะสังเกตได้ว่าตัวเครื่องเนี่ย ค้นหาเนี่ย ขึ้น รุ่นของตัวเครื่องพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่รุ่นตรงนั้นนะครับปุ๊บ กด yes นะครับ เลือกเป็น 3 นะครับ แล้วก็เลือกเป็น high นะครับ ทีนี้ ตัวระบบได้มีการเชื่อมตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ตัวหน้าตาตรงนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าตั้งได้นะครับ เรื่องขนาดใบเสร็จอะไรเงี้ยครับ ลูกค้าสามารถไปปรับเองได้เลยนะครับ อยากให้หัวบิลท้ายบิลนะครับ มีการใหญ่ขึ้นเล็กลงอะไรเงี้ยครับ ลูกค้าสามารถปรับเองได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วน ที่เอาไว้บันทึกเพื่อส่ง เก็บข้อมูลนะครับ ส่วนเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเรากดปิดตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัวเครื่องก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เรามาที่หน้าขายนะครับ ทีนี้เราจะลองเทสนะครับ สัก 2-3 รายการนะครับ เราก็กดเลือกขายตามปกติเลยนะครับ กดชำระเงินนะครับ เลือกชำระนะครับปุ๊บ เครื่องปริ้นอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็คือ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักออเดอร์หนึ่งนะครับ ปุ๊บ ชำระเต็ม โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยหรืออยากให้เจ้าที่แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อ LINE @POSPOS ของเราได้นะครับ เรามีเจ้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับ ทุกวันนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ